อันนี้คือความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับทุกคน ล้นแล้วครับทุกคน นี่ยังมีอีกเยอะมากเลยครับเนี่ย เยอะมากเลย นี่ล้นแล้ว เมื่อคืนคือน้ำหลากนะครับ ที่ ห้วยแก้วนะครับนี่ จะลงไปเป็นห้วยแก้วแล้วนะน้องๆตอนนี้เราก็มาเดินสำรวจ
โอ้ตรงหน้าข้างหน้าเป็นบันได
นะครับ น้ำก็เริ่มสีใสขึ้นมาแล้วครับ อันนี้น้ำปกติแล้วใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นสีดำ
อ๋อ
เมื่อคืนอาจจะเป็นแบบธรรมดา
ป่านี่คือแบบยังอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ เหมือนมีเจ้าหน้าที่เขามาตัดหญ้าด้วยลูก มันทำให้แบบว่ามันเดินง่ายลงอ่ะ โอ้ตรงนี้เริ่มสูงนะครับมันก็เลยมีเสียงดัง นี่เป็นโขดหินน่ะ งานเป็นโขดหินอย่างงี้ เสียงมันก็เลยดังซ่าๆเลยโอ้โหนี่เป็นซุ้ม ไม้ไผ่นะครับ เนี่ยซุ้มไม้ไผ่โค้งๆอย่างนี้เลยแฟม อันนี้คือน้ำตกหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ย
น่าเป็นน้ำตกอ่ะ
ฮะ หรือว่าอ๋อนี่ไงมาสุดตรงนี้โลก โอ้โหนี่เป็นผานะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเดินก็คือจะเป็นแผ่น ปูนนะครับเป็นแผ่นปูนบันไดอย่างนี้ น่าจะไปตลอดแนวไหม ใครเคยไปเดินสุดเส้นทางนี้บ้างครับ สองทางก็จะเป็น อันนี้โอ้ก้อนหินก้อนใหญ่มากเลย
โอ้อีกแล้วโอ้น่ะวางอ่ะแค่มากอ่ะวาง่
ใช
น่าจะแบบ
ดู ทางเดินต่อไปก็คือเขาจะ
นี่
เป็นก้อนหินฮะ โอ้ ตัวนี้เป็นผาไงลูกเนี่ย นี่เป็นหน้าผา ผาเงิบหรือเปล่าที่เขาเรียกอ่ะ เนี่ยทุกคน โอ้ นี่ครับ โอ้น้ำตก นี่น้ำตกอยู่ข้างบนนะครับ
หินใหญ่มาก
ใช่ใช่ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผาแล้วลูก
อะไรนะ
เป็นผาแล้วก็มีน้ำซึมตรงนั้นด้วย น้ำไหลตรงนั้นเลยน้องแฟมแล้วก็เนี่ยแน่น้ำหยดเลย ตรงนี้มันเหมือนเป็นถ้ำอยู่ได้เลยลูก
ใช่ ใช่
เนี่ย
น้ำมันซึมออกมาเยอะมากเลยนะทุกค่น
ใช ใช่ใช่ นี่เดี๋ยวเราไปดูน้ำตก
แต่น้ำห้วยก็แรงมาก
ใช่น้ำห้วยก็แรงนี่โอ้โหตรงนั้นเป็นน้ำตกนะครับนี่ ไหลลงตรงนั้น
น้ำซึม
อ๋อ
เนี่ย น่าจะ
ไหลทะลุซึมออกจากหิน
เนี่ยเพราะตรงนี้มันไม่มีน้ำแล้วเนี่ยมันไหลออกมาจากหินเนี่ย
อ่ะฮะ อ่าฮะ
และทันใดนั้นเราก็ต้องสร้างฝายกั้นน้ำ
โอ้ตรงนั้นเป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่เคยมาเลยเนี่ยตรงผาเนี่ยเห็นไหมถ้าฝนตกหลบอยู่ได้นะเนี่ย นี่นะครับเป็นผานะครับแบบอย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกนิดไหม
ได้
นี่นะครับ
นี่ต้องมา
แต่ว่าถ้าตอนฝนตกนี่ไม่แนะนำให้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราต้องระวังน้ำป่า แต่นี่คือไม่มีฝนแล้วฝนตกไปเมื่อคืนแล้ว แล้วก็น้ำมันก็ลดไปแล้วนะครับ
ใช่น้ำไปหมดแล้ว
อะไรอะลูกเนี่ยเขาทำหินแบบบันไดด้วย
เนี่ยไม่น่าเชื่อมันมีน้ำมามีน้ำขึ้นมาจากหน้าผาอ่ะ
ใช่
เนี่ย โอ้
โอ
สปริงเวย์เขื่อนทุกคน
้ ใช่แล้ว
เนี่ย
อันนี้เป็นสปินเวย์ธรรมชาติลูก
โอ้โหระวังแตก
โอ้นี่ไงดูเมื่อคืนน่ะลูก ดูน้ำมัน
น้ำกัด
ใช่กัดเซาะแบบ
ตรงนี้เป็น
จากห้วยอ่ะ
ตรงไม่ตรงนี้ไม่ใช่ห้วยอาจจะไม่ใช่ห้วย
โอ้นี่ไง อ๋อ
โอ้
บันไดนี่พามาเจอน้ำตกนะครับทุกคน
ว้าวการสีเขียวบนผนัง สีเขียวบนป้ายแทน
เออ
มีทางไปต่อ มีทางไปต่อ
ใช่ มีทางไปต่ออีก
มีทางกันด้วยเหรอ
ครับ โหก้อนหินยักษ์
เมื่อฝนตกนั้นมันฝนตกเลยอ่ะ
เออใช่โหหน้าผาตรงนี้สวย
เมื่อฝนตกน้ำไหลออกมา
โห
พ่อโกถ้ากระเด็น
สวยจริงครับทุกคน
พ่อโก มานี่พ่อโกมาดูนี่หน้าตรงนั้นอ่ะ
ระวังลื่น
สปริงเวย์เขื่อนนะทุกคน
เออ โหแบบเหมือนน้ำไหลตลอดเลยอ่ะ
ถ้าคะแนนความแรงนะครับอันนี้พ่อโกให้100
อันนี้ให้เลย99เลย ถ้าน้ำเยอะกว่านี้น่าจะได้100เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกใกล้ๆนะครับ
พ่อโกมาดูน้ำตกมันจะมีน้ำขึ้น พ่อโก
โอ้ นี่ระวังลื่นนะครับทุกคน โอ้ น้องแฟมมันกระเด็นแรงมากเลย
กัดเป็นอันนี้เลยอ่ะ พ่อโกนี่มันกัด
นี่ดูหน้าผามันดิ
ลึกมากเลยทุกคน
ใช่ นี่
ทุกคนเราจะพามาดูตาน้ำ
น้องแฟมมาอยู่ตรงนี้หน่อย ครับ
เนี่ยตาน้ำออกจากรู
โอ้
เนี่ยอุดมสมบูรณ์จนมีตาน้ำอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ในกระฝั่งนี้ก็มี
เออ
ฝั่งนี้ก็มีออกมาจากรูเลย
ครับ ไป เดินทาง ว้าว Amazing นี่นะครับทางนี้ขึ้นไปก็คือ มันจะไปทะลุถนนนะครับเนี่ย ถนนอยู่ข้างบนนี่แหละครับ
ถ้าคนรู้ว่ามันคือห้วยนะคะ
เนี่ย เฮ้ยมีนกด้วยครับทุกคน อ๋อแต่นกเอี้ยงแล้วป่ะ
ห้วยเมื่อกี้คือห้วยอะไรห้วยอะไร
ใช่
ห้วยแต่ที่
ก็คือลงตรงนี้ก็ได้
ทาน
อุ๊ยลื่นหน่อย ระวัง โอ้อันนี้มันเป็นทางนำมาแล้วก็เก็บไปด้วยนะครับ จะเป็นทางลงนะครับ ผาเงิบนะครับ ก็เขตปลอดแอลกอฮอล์ อันนี้เป็นทางลงนะครับ เด็กๆเดินได้สบายนะครับแต่ว่าต้องมีผู้ปกครอง ไปดูแลด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลื่นเนาะ หรือว่า แบบนี้มันจะลื่นนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่า ไอหินมันเรียบอะ หินมันเรียบเกินไปนะครับ ต้องทำเหมือนบันไดเมื่อกี้แล้วนุชเหรอ แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เขามาเหมือนถางยาไอถางหญ้าถางทางให้นะครับมันก็เลยแบบโล่งดีครับ ถ้าเดินลงมาจากทางนี้นะครับไม่นานนะครับเราก็จะเจอผาเงิบนะครับตรงนี้ นี่ครับคือผาเงิบนะครับ มีใครเคยมาแล้วบ้าง น้องแฟนมาครั้งแรกเหรอ
ใช่
โอ้ อันนี้คือผาเงิบนะครับ ตอนนี้เราก็มา อยู่ตรงผาเงิบนะครับ ก็คือการมาครั้งแรกเราอยากไปแบบ สัมผัสนะครับบรรยากาศนะครับมีน้ำไหลด้วยอ๋อมีเหมือนทางเดินไหมครับ ตอนนี้จะมีน้ำหยดลงมาด้วยนะครับ จะเป็นแบบบริเวณเหมือนหน้าผา นี่นะครับเป็นหน้าผานะครับมีน้ำหยดลงมาด้วยครับทุกคน โห เป็นน้ำหยดหินลงมาครับเนี่ย นะครับ นี่คือบริเวณเราเข้ามาข้างในนะครับก็เหมือนหลบฝนได้นะครับ นี่นะครับ โหเป็นน้ำไหลนะครับนี่ เนี่ย น้ำไหลออกจากหินนี้ครับ เอาไปครับ นี่นะครับโอ้ เหมือนฝนตกเลยครับอยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราเดินสำรวจหน่อยนะครับ อ๋อตอนนี้เป็นทางไปได้นี่ เป็นทางเดินมาได้ อันนี้คือความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับทุกคน เราอยากให้ทุกคนแบบ เห็นความสวยงามนะครับ ของตอนนี้เป็นฤดูฝนก็จริงแต่ว่ามันเหมือนกับเป็น green season นะ ก็คือแบบทุกอย่างก็คือจะสดชื่นแบบ ธรรมชาติแบบเขียวขจีหมดเลยอะ สดชื่นอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็มาน้ำตก
แต่ระหว่างที่เราเที่ยวก็คือเราต้องดูแลความสะอาดด้วยนะลูกเนาะ เที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับ อันนี้น้องแฟมอยู่ท่ามกลางฝน เดี๋ยวน้องแฟมยืนตรงนี้ เดี๋ยวมาโกร
ฝนหลวงฝนหลวงจากธรรมชาติ
นี่ตรงน้ำไหลนี่ อยู่ด้านในของน้ำไหลเนี่ย ด้านในน้ำไหล อันนี้คืออีกอันหนึ่งนะครับ ในการเที่ยวไหนเห็นไหมมีแต่เศษแก้วนะครับ คืออันตรายมากๆเลยครับทุกคน คือ เนี่ยนำขวดมาแล้วขวดมันแตกเงี้ยครับ ซึ่งมัน
จะบอกให้นะ
อันตรายมากเลยอะ เวลาเรา เล่นน้ำแล้วก็มันจะปะปนกับดินอย่างเงี้ย
จะบอกให้นะโหเห็นตั้งนานเลยก็เลยเดินมาทางนี้ค่ะ
ครับ คืออันตรายมากเลยนะครับ เนี่ยดู มันอยู่ริมน้ำเลยอะ ถ้าเราเก็บก็ไม่มีที่ทิ้งอะเนี่ย ตอนนี้เรา พอมีถุงนะครับ แค่นี้แต่เราก็กลัวมันฉีกนะครับ แต่ว่า ถ้าเราช่วยได้เราก็จะช่วยนะครับ ก็คือเก็บบางส่วนไป
นี่เศษแก้วอยู่ข้างแน่ๆนะโก
เนี่ย โลกมันเก็บได้บางส่วนนั่นแหละแต่มันฝังเยอะๆก็ไม่ได้ มันต้องระวังด้วยอ่ะ มันถ้าเราหยิบผิดมันอาจจะบาดมือได้ไง
เก็บข้างๆน้ำเลย
ใช่เราเก็บได้เท่าที่เราไหวอ่ะเนี่ยกลัวถุงมันฉีกด้วยนะลูก
ถุงกลัวถุงฉีก
นะ โอ้คือมันริมน้ำเลยอ่ะลูก เนี่ยอยู่ในน้ำเลยอ่ะ เนี่ยอยู่ในน้ำอย่างนี้เลยอ่ะ แต่ถ้ามันไหลไปแล้วคนมันเล่นอ่ะลูก ระวังระวังจับนี่คือระวังด้วย เยอะมากอ่ะ เนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ
นี่มีข้างในอีกนะน่ะ
เนี่ยมันอยู่ในน้ำเนี่ยอันตราย
ข้าง ในเต็มเลย
โอ้ เราเก็บได้ไม่หมดนะครับ เนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวแล้วก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ กลัวถุงมันฉีกมากเลยอ่ะ เนี่ยกลัวถุงมันฉีกมากเลย
เต็มเลย ไหนขอดูซิว่าเขาเก็บมาได้กี่ชิ้นละ
โอ้โหเยอะลูกเนี่ยเพราะว่าเก็บไม่หมดอ่ะ
โอ้
ถุงมันเริ่มหนักแล้วอ่ะมันจะฉีกแล้วเนี่ย
เก็บได้เท่าที่เราจะเก็บไว้ก็ได้
คือเราไม่ได้เอาถุงมาด้วยครับ เนี่ยน้องแฟมดูดิ โอ้โหเศษนี่คือ
หวังว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมาเก็บที่เหลือได้
มันไม่ใช่แบบหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อ่ะเป็นแบบหน้าที่ของนักท่องเที่ยวไง ใครมาเที่ยวแล้วก็ ทำแบบนี้ไม่โอเคเลย เนี่ย เนี่ยทุกคนคือเยอะมากนะครับ ตอนนี้เต็มถุงแล้วอ่ะดู
มีพิษ
เนี่ยมันโอ้โหมันอันตรายมากเลยอ่ะดูดิ
มีพิษไหมครับ แมงน้ำมีพิษไหม
ไม่มีครับผม
เล่นได้
เนี่ยเราจะเก็บได้เท่าที่เก็บแล้วครับโอ้โหดู ความคมอ่ะ ไปอยู่ริมน้ำอย่างนี้เลยอ่ะ คือทางเดินเลยนะเนี่ยถ้าพ่อโกเดินไม่ดีเมื่อกี้นี่โอ้โห คือแบบ นี้เลยนะครับริมน้ำนี่เลยนี่ เห็นไหม อย่างนี้เลยครับเนี่ย เนี่ย อันตรายมากเลยอ่ะ เนี่ย ดูดิเป็นกองเลยอ่ะเราเก็บไม่ไหวแล้วอ่ะเต็มถุงแล้วครับดู ให้เด็กมาเล่นนะก็คืออันตรายนะ
สูงไง
เนี่ยดูดิ แบบ
ทางระบายน้ำแล้ว
ริมน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยดูมันข้างขึ้นเนี่ย โอ้ ไม่ดีเลยไม่ดีเลย เนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย
เพื่อนแล้ว
ครับลูกระวังด้วยนะเวลา งัดที่ทรายเนี่ยลูก
ระวัง ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อันนี้เก็บไปบางส่วนแล้วครับแต่ว่ามันเต็มถุงแล้วครับทุกคน เนี่ย เต็มถุงแล้วแล้วก็ดูความคมนี่ครับ ล้นแล้วครับทุกคน นี่ยังมีอีกเยอะมากเลยครับเนี่ย เยอะมากเลยนี่ล้นแล้ว
สปริงเวย์เขื่อนน้ำไหลออกแรง
เนี่ยล้นแล้ว
ถ้าเกิดสปริงเวย์เขื่อนน้ำไหลออกแรงมาก
โอ้ ครับ จะเก็บยังไงให้ไหวเนี่ยมันไม่มีที่ทิ้งด้วยครับ นี่เป็นป่าเลยอ่ะ มันก็อยู่ริมน้ำอย่างเงี้ย ได้แค่นี้ครับช่วยได้แค่นี้จริงๆครับมีถุงแค่นี้แล้วก็ต้องเดินอีกไกลเลยไม่รู้ว่าจะมีที่ทิ้งไหมนะครับที่จอดรถอ่ะ
ตัวอะไรคือตัวอะไร
เนี่ยเศษแก้วอ่ะ
คือตัวอะไร โอ้โห
ไม่แน่ใจหรอกถึงเถาวัลย์อะไรนะ
กันเกี่ยวที่เรียนรู้ก็ เหมือนเป็นแต่น้ำใจคน
โอ้ แปลว่า
ไม่บอกเอาไปหาเอง
น้ำใจคนเนี่ยคดเคี้ยวไม่ซื่อตรงอย่างนี้ใช่ไหม แม้เถาวัลย์จะ พานคดเคี้ยวนี่นะ สนุกไหมเดินเที่ยว ดูธรรมชาติโลก เห็นอย่างเงี้ยหนักมากนะครับดู โคตรหนักเลย แต่ถ้าเกิดใครมานะครับฝากเอาถุงมาก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็น่าจะดีขึ้นนะ
2 กิโล
โอ้เกือบถึงนะลูกว่าถ้าสมมติเราผลิตขวดแก้วอย่างเงี้ยกับพลาสติกที่มันแบบว่าไป reuse ได้เนี่ยอันไหน work อะถ้าขวดแก้วมันแตกนี่มันแบบโอ้โหอันตรายเลยเนี่ย
ขวดพลาสติก
หรอ
แต่
ขวดพลาสติกมันไม่เป็นอันตรายเนาะแต่ว่าเราก็แค่เก็บแล้วก็ไปอันนี้ได้นี่เรามาถึงสะพานแล้วครับ
นี่บอกว่า นี่ไง
คนละห้วยจริงด้วยเนาะลุงเนาะ นี่เรามาถึงตรงทางแยกแล้วครับ ดูความแรงของน้ำมัน เขาเรียกว่าอะไรนะมันปึ๊ดแน่ภาษาเมืองว่าปึ๊ด
ไม่ต้องดูพ่อโกพ่อโกดูว่าจะพืช
แบบว่ามันดัน
พ่อโกลองดูพืชที่มันตายข้างบนดิ
สะพานปิวหมดเลย ใช่
เฮ้ยตรงนั้นน่าจะลึกมากเลยเป็นโค้ง
อ่าฮะ สีมันคนละสีนะเนี่ย
ก็บอกแล้ว
อันนี้มันจะเป็นสีออกแบบ
น้ำบ้านเรือ
น้ำป่า เนี่ยดู ความใสสะอาดมัน
วันโห ที่เงียบมาก ที่ออกมา
ใช่ไม่ไหวแล้วลูก
แต่น้ำลดนั้นอ่ะเพราะตอนนั้น
เนี่ยจริงๆถ้าโอ้มันดัน
ไม่แต่ตอนนั้นน้ำมันขึ้น
หมดเลยอ่ะ เนี่ยมันดันในแผ่นรอง
ใช่แต่ตอนนั้นน้ำมันขึ้น
เดินเนี่ยไปหมดเลย อ่ะฮะ สรุปนะครับไม่มีนะครับ ก็เอาไปทิ้งนะครับ แต่ต้องเอาไปทิ้งเอง ไป
ถึงนาทีเราจะถึง
เครื่องบินโอ้เข้าไปในเมฆแล้ว
ถ้าคนครบแล้วนะโก
โอ้โอ้มีห่วงยางด้วย
ตรงห่วงยางสำหรับคนตกน้ำเนี่ยผม
นี่ ใช่ใช่เขาไว้ช่วย
นั่นมีหินมันใหญ่มากเลยมันเป็นหน้าผา
โอ้ ใช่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 นี่
ก็ดูดิให้คะแนนความแรงเท่าไหร่
ก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่เขามาประจำการดูแลอยู่นะครับ
เอาพ่อโกเท่าไหร่พ่อโก
อันนี้ให้เลย99ถ้าน้ำเยอะกว่านี้จะเป็น100ครับทุกคนอันนี้เรามีคลิปแล้วเนาะเราเคยมารอบหนึ่งตอนนี้น้ำน้อยใช่ไหมลูก ไปทานข้าวกัน
เดี๋ยวถ้าลงไปเดี๋ยวก็จะเป็น